กราบสวัสดีนะครับคุณผู้ชมช่อง The Yoice Official ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรายังอยู่กันกับเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับเป็นวิดีโอน่าจะเป็นตัวที่ ห้า แล้วนะครับ ซึ่งคำถามที่หลายคนนะครับน่าจะหาคำตอบกันอยู่นะครับ ก็วันนี้ผมจะมา เจาะลึกส่วนนี้นั่นก็คือการทำตัวละครให้เก่งนะครับผมเรื่องการจัดทีมเนี่ยผมเล่าไปแล้วนะครับ แต่ว่าการทำตัวละครให้เก่งเนี่ยมันมีหลายปัจจัย แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่หลากหลาย แล้วก็มีหลายวิธีมากๆนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในส่วนของการปั้นตัวละครยังไงให้เก่งกันล้วนๆโดยเฉพาะเลยนะครับ วันนี้เป็นหัวข้อนี้เลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาดูที่หน้า crew หรือก็คือตัวละครที่เรามีกันก่อนนะครับ ตัวละครหนึ่งตัวเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราสามารถอัปเกรดได้นะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูกันนะครับเราจะมีเลเวลนะผมมี Insight มี Portrait และ Resonate รวมไปถึง Psyche Preference นะผมก็จะมีทั้งหมด ห้า อย่างนะที่เราสามารถอัปเกรดให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นได้ ยังมีค่าของ bond นะหรือว่าความสัมพันธ์ที่เราได้จากการเอาตัวละครไปไว้บนเกาะนะครับแล้วก็กดคุยกับพวกเขาบ่อยๆ ซึ่งมันจะส่งผลให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นนะครับ เรื่องของเลเวลเนี่ยอันนี้ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรมากเลยนะครับเลเวลยิ่งเก่งก็ยิ่งดีนะครับอย่างอันนี้เนี่ยผม Insight หรือว่าจุติไป สอง ขั้นแล้วเลเวลตัวละครสูงสุดจะอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับซึ่งถ้าเรากดอัพเนี่ยมันจะใช้ ส่วนของ Dust นะครับแล้วก็ Sharp Sharp Odonty นะครับในการอัพผมเรียกว่าเงินกับ Dust ละกันนะครับจะเข้าใจง่ายดี สมมติเรากดอัพหนึ่งเลเวลปุ๊บ เห็นไหมครับค่า status โดยรวมก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เลเวลเนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องอธิบายอะไรมากเลย นะครับต่อมาคือ Insight นะครับ Insight เนี่ยมันเป็นการปลดล็อกเพดานเลเวลสูงสุดของตัวละครนั้นๆนะครับอันนี้ใครเคยเล่นพวก Genshin หรือว่า Honkai Star Rail เนี่ยก็นั่นแหละครับระบบเดียวกันผมไม่รู้จะเทียบกับเกมไหนแล้วนะฮะก็คือเมื่อเลเวลเราถึงเลเวลสูงสุดนะครับเราก็จะต้องหาวัตถุดิบต่างๆ มาปลดล็อกขั้นเพดาน max level นะครับก็คือนี่อย่างนี้ก็จะเป็น Tome of Mineral Wealth นะครับก็คือพวกสมุดอัพของของสายนั้นๆนะครับอย่าง Eternity เนี่ยเขาเป็นสาย Mineral ก็ใช้สมุดของ Mineral นะครับแล้วก็ของเฉพาะตัวนะครับซึ่งหาได้จากการ craft หรือว่าซื้อเอาจาก Pawn Shop นะครับอันนี้เนี่ยแล้วมันก็จะบอกว่าเมื่อ Insight สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือ Base Stat ก็จะสูงขึ้นนะครับ Status ตัวละครจะสูงขึ้น แล้วก็อัปเกรดอ่า passive ติดตัวของตัวละครให้สูงขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็ยังมีระบบ Resonate ที่ปลดล็อกสูงสุดนะครับแล้วก็ Level Cap หรือว่า Max Level ก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับดังนั้น Insight เนี่ยจำเป็นอย่างมากนะเมื่อเราอัปเกรดตัวละครไปจนถึง Max Level ของรอบนั้นๆแล้วนะครับ ต่อมา Psyche Preference อันนี้เนี่ยมันเหมือนกับระบบอาวุธของตัวละครเลยครับเพียงแต่ว่าเกมนี้มันจะเข้าใจง่ายกว่า แล้วก็ไม่ต้องไปกาชาหามาใส่นะครับ Psyche เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับอุปกรณ์เสริมที่บวก stat ของเรานะครับ ซึ่งก็จะมีค่า stat พื้นฐานต่างๆ มากมายนะครับ หลักๆเนี่ยจะเป็นพลังโจมตีนะครับผมพลังชีวิตนะครับพลังป้องกัน Reality และ Mental ส่วน orb สีทองเนี่ยมันจะเป็นโบนัสของแต่ละอันนะครับ อย่างเช่นอของ Eternity ผมใช้ Hopscotch นะครับทำให้ Incantation Might เนี่ยอ่ามันคือการที่เราใช้การ์ดในเอฟเฟกมันจะสูงขึ้น และ Psy Cube แต่ละอันเนี่ยถ้าเป็นสีทองนะครับน่าจะเป็น ห้า ดาวขึ้นไปนะครับ มันจะมี Amplification หรือว่า Option เสริมมาให้ด้วยนะครับ อย่างอันนี้ก็ อย่างของ s o t e r b y อันนี้นะครับก็คือเมื่อ ร่ายการ์ด debuff นะครับก็จะบวกพลังชีวิต option เสริมคูณอะไรก็ลองไปอ่านกันดูนะครับ ซึ่ง Psy Cube Preference เนี่ยมันหาได้ง่ายๆ จากการที่เรากดมาตรงนี้นะครับ Enter the Show แล้วก็เลือก Resource นะครับ และเลื่อนมาที่นี่เลย Pinoma Analysis นะครับ เราจะสามารถใช้แต้ม นะครับ แต้มไอ้คอร์สเนี่ยครับ เข้าได้วันละ สอง ครั้งนะผม แต้ม In Depth เนี่ยอืม แต่ถ้าเราใช้จนหมดนะครับ เราจะสามารถใช้พลังงานของเราในการเข้าด่านได้นะครับ เนี่ยอย่างนี้เห็นไหม มันรีทุกวันนะครับ ตอนห้าโมงเย็นก็คือเข้าฟรี สอง ครั้งต่อวัน แต่ถ้าเกิดเราอยากฟาร์มต่อก็ใช้พลังงาน ซึ่งมันก็ใช้สูงพอสมควรนะครับ โดยหลังจากที่เราผ่าน dungeon ใน Panama Analysis นี้นะครับ เราก็จะกดที่ Psy Cube Shop ตรงนี้นะครับ เนี่ยเราจะมีแต้มเงินตรงนี้อยู่นะครับ เห็นไหม หลักๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณจะซื้อ Psy Cube หก ดาวนะครับ ก็จะใช้ สองร้อยสิบ นะครับ มันมีโปรโมชั่นลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ อ่า พวกเนี้ยซื้อให้ตัวไหนก็ก่อนซื้อแนะนำว่าดูดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอาจจะมาแนะนำตัวละครกับ Psy Cube ที่มันเข้ากันนะครับผม แล้วก็ Gluttony นะครับ อันนี้ซื้อได้เดือนละสองครั้ง มันคือการขัดอาวุธนั่นแหละครับ ถ้าเป็นเกนชินมันคือการขัดอาวุธเลยนะครับ ก็คือเราจะสามารถที่จะ ปลดล็อกขั้นของ Psy Cube ให้เป็นขั้นต่อไปได้นะครับ แล้วก็ Oneiric Shop อันนี้จะเป็นการใช้แต้มอันเนี้ยที่ได้มาจากการลง Abyss นะครับ ผมขอเรียก Abyss นะ จริงๆ มันคือ Artificial Somnambulism ซึ่งมันอ่านยากมาก ผมเรียก Abyss นะครับ ของเกมนี้ ได้แต้มมาก็เอามาซื้อ มันจะเป็นพวกวัตถุดิบอัปเกรดตัวละครนะครับ อ่ะ เรื่องของ Psy Cube ก็ประมาณนี้ ช่วงแรกใส่อะไรไปก่อนก็ได้นะ ให้ตัวละครเราแนะนำว่าให้ใส่ให้มันตรงสายก็พอนะครับ ต่อมา Portrait อันนี้อธิบายง่ายๆ มันคือการปลดกลุ่มดาวนะครับ ถ้าเป็นเกนชินคือกลุ่มดาว ถ้าเป็น Star Rail คือ Eidolon เหมือนกันเลย ได้โดยใช้ม้วนฟิล์มนะครับ Artifice อันนี้ซึ่งมันได้จากการเปิดกาชาแล้วได้ตัวซ้ำนะครับ ซึ่งถ้าเป็น หก ดาวก็จะปลดยากหน่อยนะ มันต้องนู่นนะการันตี เจ็ดสิบ roll เจ็ดสิบ roll แล้วก็ต้องได้ตัวซ้ำด้วยก็จะมาปลด ซึ่งความสามารถมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนถึงขั้นที่ห้าอ่าหลักๆที่ผมดูเนี่ยมันจะแล้วแต่ตัว อย่าง Eternity เนี่ยก็จะแบบ damage จะสูงขึ้นมากๆนะครับ <laughs> หรือเอฟเฟกบางตัวก็จะสูงเอฟเฟกของบางการ์ด การ์ดบางใบเนี่ยจะสูงขึ้นนะครับ ก็ปลดขั้นกันไป และ Resonate นะครับ Resonate เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับอ่าเป็นการจัดวางหิน rune แล้วกันอธิบายง่ายๆนะครับ Resonate เราสามารถอัพเลเวลได้นะครับ โดยการกด Level Up แล้วก็จะใช้วัตถุดิบหลักเป็น Moment of Dissonance นะครับ ซึ่งหาได้จากการเนี่ยร้าน Oniric เลย หรือว่าเติมเงินซื้อนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งจริงๆมันมีแจกทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็จาก quest รายวันรายสัปดาห์นะครับ มีแจก แล้วก็วัตถุดิบต่างๆ หาได้จากฉากทั่วไปนะครับอ่ะซึ่งพอเราอ่าอัพ Resonate แล้วนะครับ เราก็จะสามารถจัดชิ้น rune ต่างๆ ได้นะครับ อืม เนี่ยอย่างชิ้นนี้ใส่แล้วบวก Critical Rate หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บวกพลังโจมตี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือถ้าใครไม่รู้จะจัดยังไงนะครับ เกมมันมีระบบ Quick Load นะครับ มันจะทำการจัดเซตที่ดีที่สุดให้นะครับ อย่างผมเนี่ยก็ยังใช้ Quick Load อยู่นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยตัวละครจะเก่งขึ้นได้จาก ห้า อย่างนะครับ ก็อย่างที่ผมอธิบายไปในคลิปนี้เลยนะครับ Level Insight Portray Resonate แล้วก็ Psychic Preference นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมา คือถ้าให้ผมอธิบายแต่ละตัวมันจะยาวมากนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีว่าตัวละครไหนมันน่าปั้นหรือไม่ปั้นนะครับ อย่างผม Eternity เนี่ยผมก็ใส่แบบจัดเต็มเลยนะครับ ซึ่ง damage เธอก็สูงมากตอนนี้ เก้าร้อยสามสิบ แล้ว อาจจะยังไม่แรงเท่าตัวอื่นๆนะครับ แต่ว่าก็เล่นได้นะครับ อ่า ซึ่งทุกตัวเนี่ยหลักการเดียวกันเลยนะครับ อยากเก่งก็คือ Level Insight Portray Resonate Preference ประมาณนี้นะครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวใครสงสัยข้อไหนก็เดี๋ยวสอบถามทิ้งกันเอาไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ไว้ผมจะมาตอบรายคนถ้าตอบได้หรือรู้คำตอบนะครับ โอเค หลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าทำยังไงให้ตัวละครเราถึงจะเก่งขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอตัวนี้จะมีประโยชน์นะครับกับคุณผู้ชมและแฟนเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่เล่นกันอยู่ตอนนี้นะครับ เอาล่ะ ถ้าชอบวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่องของผม The Yoice Official นะครับ คลิปหน้าจะพามารู้จักข้อมูลอะไรกันอีก หรือจะพาไปทำอะไร เดี๋ยวรอติดตามกันเอาไว้ได้เลย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ